อืมดีละ
มี มีโต๊ะมีอะไรมี ร่มอะไรที่โต๊ะ
หมดเลยนี่หมอ
ตอนนี้ไม่มาขายที่ ไม่ในสะสม
ขายไหม
ไม่ขายไม่มา
ที่มันจะเค็มนิดนึงถ้าไม่ใส่ใส่หอม มันจะอร่อยที่อร่อยหัวหอมนั่นแหละ มันตัดได้ไงหัวหอมมันกิน
แต่เรากินสะสมไหม ผู้ใหญ่แล้วไอ้พวกนี้ไม่กินเลย ข้างล่างบีบไหม ก็โซฟีนี่เขียนเยอะนี่นะ
นี่ของห้าของเหรอ
บอกอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่มีใครจะบอกใครไม่จะบอกใคร
นี่ค่ะ
เดียวกันกับของของของเบฟี่ไหมอ่ะ อย่าหอม ไม่หอมไม่หอมห้าโอเค อย่าอย่าได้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  นั่ง สิบสองลูก
แค่นี้ลูก
โซฟีห้าลูกเอาเป็นนั่งสิบสองลูกโอเคโอเคนะล่ะเนี่ย
มีกะการนาขนมห้าลูก
ร้อยสี่สิบ
มีชม
นี่อยู่นี่
ยี่สิบบาทจ้ะ มีแต่ช่วงช่วงปซจะจะมีแต่เนื้ออย่างเดียว แต่วันปกติจะมีไก่กับเนื้อ
พิเศษเท่าไหร่
พิเศษก็ประมาณเอ่อน่าจะอยู่ที่ลูกค้าบางทีก็สามสิบสามห้า
อ๋อ
แต่ถ้าปกติอย่างเงี้ยยี่สิบบาท
ของไก่ย่างที่มะตะบะสูตรเจ้าเก่าปุยุ รับ
ก็ก็เราก็
ช่วงมานานหรือยังครับเนี่ย
รูปนานแล้วประมาณยี่สิบกว่าปียี่สิบต้นๆอ่ะสิบกว่าปีแล้ว
อืม อืม และและ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ปรับมาเรื่อยๆเนาะมันเป็นสูตรปูยุทธจริงแต่ว่าเราปรับมาเรื่อยๆไง เราเราปรับมาแบบให้ถูกถูกปากคนกินเนาะอ่า
อ่ะ อ่ะ
อะไรแบบนั้น
คุณลักษณะเด่นพิเศษของมะตะบะของเราอย่างไรบ้าง
มันจะมันจะมันจะไม่หวานไปแล้วก็มันจะไม่เค็มมันจะพอดีพอดีไงอ่ามันจะไม่หวานเค็มไงบางเจ้ามันจะหวานเกินมันจะมันจะมันจะเลี่ยงอ่ะ
อืม อืม
แต่นี่เขาบอกว่าให้เบตงจะกินแบบหวานหวานเค็มไง
ครับแป้งแป้ง
แต่ก็จะนุ่มหน่อยจะจะทำให้นุ่มมากก็ไม่ได้นะมันจะแตก
อืม อ๋อ
มันจะไม่เหมือนมันจะนวดเยอะไม่ได้ไงมะตะบะแต่ถ้าโรตีก็จะนวดเยอะ
โอเค
ใช่
อ่าช่วงรอมฎอนทุกทุกปีนะครับต่อวันเราขายได้กี่ลูกครับ
ประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยลูก
โอ้โห
ถ้าวันวันวันถ้าวันแรกนี่ก็จะเยอะแต่เราก็แรงเรามีแค่นี้เนาะ
อืม
เราจะทำได้แค่ประมาณเจ็ดแปดลูกแปดร้อยลูกวันหนึ่ง
โอเคพิกัดร้านอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ หน้าศาลาประชาคม อ่าก่อนถึงประตูเมือง